ที่วันนี้ผมคิดว่าเป็น เราเรียกว่าปัญหาใกล้ตัวที่ คน ไทยหรือว่าโดยเฉพาะสุขภาพของคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควรก็คือสุขภาพจิตครับมีข้อมูลที่ค่อนข้างน่าตกใจครับเกี่ยวกับสุขภาพจิตของคนไทยครับหลังผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ ตันประเวชผู้เชี่ยวชาญด้าน สมองและระบบประสาทได้เปิดเผยรายงานสุขภาพปี 2568 พบว่าคนไทยกว่า 13.4 ล้านคนครับหรือ 2 ใน 10 คนนะว่ายังไงก็ค่อนข้างเยอะนะ 20% นะกำลังประสบปัญหาสุขภาพจิตครับ แล้วสุขภาพจิตที่พบบ่อยมากที่สุดเนี่ยคืออะไรบ้าง อันที่ 1 คือโรคซึมเศร้าครับมีอาการท้อแท้หมดกำลังใจและไม่อยากทำอะไรเลย โรคที่ 2 ก็คือโรควิตกกังวลครับมีอาการใจสั่นคิดวนคิดเวียนนะ และกังวลในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นอันที่ 3 ก็คือความเครียดเรื้อรังครับมีอาการปวดหัวนอนไม่หลับและคิดเรื่องงานตลอดเวลา สาเหตุก็มาจากหลายๆปัจจัยครับสภาพเศรษฐกิจที่บีบคั้นการทำงานที่หนักการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียปัญหาครอบครัวรวมไปถึงผลกระทบจากโควิด -19 นะก็ยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ การตรวจเช็คครับว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้หรือเปล่าก็ให้สังเกตครับทางด้าน เปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกครับถ้าเกิดว่าเรามีอารมณ์ เศร้าหรือหงุดหงิด ไม่รู้สึกสนุกกับสิ่งที่เคยชื่นชอบหรือเคยทำนะมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ชีวิตไม่มีทางออกนะครับหรือกังวลมากเกินไปในเรื่องเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยแล้วนะครับสัญญาณเตือนภัย ต่อไปเนี่ยให้ดูเรื่องของลักษณะของความคิดครับเพราะเขาบอกว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงด้านความคิดเช่นคิดลบตลอดเวลาสมาธิสั้นลงรู้สึกว่าการตัดสินใจในเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องลำบากไม่อยากตัดสินใจรวมไปถึง มีความคิดอยากจะทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายอันนี้เริ่มหนักข้อขึ้นนะครับเริ่มน่ากังวลนะอย่างสุดท้ายครับให้สังเกตพฤติกรรมด้าน ร่างกายครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเช่น กินมากหรือกินน้อยเกินไปนอนมากหรือน้อยเกินไปหรือรู้สึกว่าอยากจะแยกตัวออกจากสังคมครับไม่อยากอยู่กับใครอยากอยู่เงียบๆหรือว่าอยากปลีกวิเวกจนน่ากลัวนะหรือมีอาการปวดหัวปวดท้องหรือเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุนะก็มักจะหันไปพึ่งพวกสิ่งเสพติดไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดต่างๆเพื่อหนีปัญหาอันนี้เป็นสัญญาณเตือนภัย3อันที่น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนั้นมาดูวิธีป้องกันจริงๆวิธีป้องกันเนี่ยเริ่มต้นนะก่อนที่เราจะ ไป เขาเรียกว่าป้องกันตัวเองเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจก่อนนะว่าสุขภาพจิตมันแก้ได้มันไม่ต้องไปหาหมอตั้งแต่นาทีแรกนะมันต้องเริ่มสังเกตพฤติกรรมอย่างที่ผมบอกแล้วก็ลองดูตามนี้นะ เริ่มต้นจากการดูแลสุขภาพกายครับเริ่มต้นจากการออกกำลังกายครับ นอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์อันนี้หลายคนอาจจะบอกโอ้ยฟังดูง่ายๆ มันก็ง่ายครับแต่ต้องทำครับเพราะฟังอย่างเดียวไม่ได้ครับมันต้องทำก่อนนะครับอย่างที่2ก็คือการจัดระบบความคิดแล้วก็อารมณ์ของตัวเองครับโดยการรู้จักปล่อยวางครับฝึกคิดเชิงบวก เลิกคิดเชิงลบครับฝึกสติสมาธิแล้วตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อนว่าเราจะทำในแต่ละวันให้ได้อย่างที่เราต้องการเพียงแค่เล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับเช่นตื่นเช้าขึ้นวิ่งไกลขึ้นหรือว่าไปทำงานเช้าขึ้นหรือว่า กินอาหารตรงเวลาเรื่องแบบนี้ครับมันเป็นการคิดเชิงบวกครับแล้วก็อย่า ต่อว่าตัวเองครับคิดเชิงบวกเข้าไว้นะครับ3คือการจัดการพฤติกรรมในชีวิตประจำวันครับเช่น ลดการเสพโซเชียลมีเดียหรือลดกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึก เสียใจหรือว่า ท้อแท้นะครับแล้วมองหากิจกรรมที่มีความสุขไปทำกิจกรรมกับคนรอบข้างกับเพื่อนกับครอบครัว มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมแนะนำไปฟังดูมันง่ายแต่ทำไม่ได้ก็แนะนำว่าควรจะต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญครับไม่ว่าจะ ไป หาผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะครับหรือหมอใจนะเดี๋ยวนี้เขามีบอกว่าก่อนจะไปหาหมอจิตเนี่ยไปหาหมอใจก่อนอันนี้ไปที่โรงพยาบาลเลยนะครับก็คือว่าดูแลทางด้านจิตและก็ใจนะแล้วค่อยไปหาจิตแพทย์กันนะครับถ้าเกิดว่า หลายคนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็สามารถโทรสายด่วน สุขภาพจิต1323ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับใครที่กำลังเจอปัญหาอยู่ก็สามารถที่จะใช้แนวทางแบบนี้นะในการช่วยลดปัญหาได้นะครับเป็นน้อยๆรีบแก้จะได้ หายนะครับแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลหรือว่าเครียดจนเกินไปนั่นเองนะครับ โอเค ก่อนไปเรื่องที่2ขออนุญาตทักทายเพื่อนๆที่เข้ามาชมในช่วงไลฟ์นะครับสวัสดีคุณธีรพงศ์ครับสวัสดีคุณเบบี้ครับอ๋อคุณเบบี้บอกว่าเป็นสมาชิกมากว่า18เดือนแล้วก็ต้องขอบคุณคุณเบบี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนนะที่เป็นสมาชิกกดปุ่มจอยมาอย่างยาวนานนะครับก็สนับสนุนกันทุกเดือนก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับอ่ะไปกันต่อกับ
สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ 100% สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง 99.99% ส่วนตัวผมนะครับ มักจะพกรุ่นนี้ครับ 55 ml ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับ ก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้ จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับ และที่สำคัญครับ รุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง 6 ปี จะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับ สนใจสามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ